สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกัน ในหวยในรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น สูตรฟันปลาเงินล้านนะครับ สูตรฟันปลาเงินล้านที่ทุกคน FC รออยู่นะครับ ก็มาลงให้ FC ได้ชมกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 นะครับ 27 เหลือไม่กี่วันก็จะออกแล้วนะครับสำหรับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็หลังจากเดินดีมา 1 2 3 4 5 6 7 งวดนะครับ ก็ 7 งวดนะครับ ก็จะเดินต่อได้หรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับ 1/9นะครับ 1/9/68 ก็ที่แอดไม่ได้ทำคลิปไปวันสองวันนะครับ ก็แอดไปต่างจังหวัดมานะครับ ก็ไปธุระต่างจังหวัดมา ก็ไม่ได้ทำให้ FC ได้ชมกันนะครับ นี่สูตร2นะครับนี่สูตร2เนาะ สูตร1ยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวถ้ากลับมาเดินต่อแอดจะเอามาลงนะครับ ตอนนี้สูตร2เดินดีนะครับสูตร2เดินดีนะครับ ก็มาทำสูตร2ให้ชมนะครับ ก็สูตรที่1นะครับ ที่890นะครับสูตรที่2นะครับ901นะครับ ก็เราก็มาจับคู่กันนะครับ มาจับคู่กัน เลขไม่สวยนะครับ แต่เดินดีนะครับ 8 9 นะครับ 80 นะครับ 81 นะครับ 99 นะครับ 90 นะครับ 91 นะครับ 09 นะครับ 00 นะครับ ก็ 01 นะครับ สำหรับสูตรฟันปลาสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 ก็เดินพอๆกันนะครับ เดินพอๆกัน ก็เข้าล่างไป 4 งวดครับ เข้าบนไป 4 งวดนะครับ ก็เดินไป 4 งวดครับ สูตรฟันปลาที่ FC ทุกคนรอคอยนะครับ ก็มารับไปนะครับ มารับไปสำหรับสูตรรัฐบาลไทยนะครับ สูตรรัฐบาลไทย ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สูตรที่เดินดี นี่ก็จะเป็นสถิติการเดินของเขานะครับ ก็งวดนี้เข้าไปที่ 9009 นะครับ งวดแรก งวดที่ 2 ก็ 2002 นะครับ ก็งวดที่ 3 ก็ได้ 9229 นะครับ งวดที่ 4 ได้ 9119 นะครับ งวดที่ 5 นะครับ ได้บนได้ล่างนะครับ 24 26 นะครับ งวดที่ 6 นะครับ ได้ 25 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่แคปไว้ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยสำหรับ สูตรฟันปลาเงินล้านนะครับ ใครที่แคปไว้ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะว่าเมคหลังหวยออกนะครับลงให้ 27 นะครับ 8/68 นะครับ ก็ลงให้ก่อนหวยออกนะครับ จะไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ เป็นสูตรที่เดินดีครับใช้งานมา สูตรหนึ่งหลุดนะครับ เราก็มาตามสูตร2นะครับ สูตรหนึ่งยังไม่กลับมาเดินนะครับ สูตรที่1ยังไม่กลับมาเดิน เดี๋ยวถ้าสูตรที่1กลับมาเดินแล้วแอดจะเอามาลงใหม่นะครับ ตอนนี้สูตรที่2เดินอยู่นะครับ สูตรที่2เดินอยู่ สูตรที่1หลุดนะครับ สูตรที่1หลุด ก็พักไว้ก่อนนะครับ หลุดก็พักไว้ก่อนนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาเดินเราค่อยมาใช้งานต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ